สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กับพวกเราทีมงานหงส์หยกแปดริ้วนะครับวันนี้พบผมและก็พี่อาดัมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราพามาตะลุยกันที่จังหวัดราชบุรี
ครับผม ครับผม
เราอยู่กันที่ฟาร์ม D&P
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่อาดัมได้แนะนำเลย
มา
D&P นี่คืออะไร
ครับวันนี้มาเป็นครอบครัว
ครับผม
หงส์หยกแปดริ้วนี่เดินทางจากฝั่งตะวันออกนะครับข้ามมาราชบุรีฝั่งตะวันตกเพราะว่าเขาไปเยือนบ้านเรามาก่อน
ครับผม ครับ ใช่ครับผม
อาทิตย์ที่แล้ว
เมื่อสัปดาห์ก่อนเขาไปตามล่านกดีๆที่แปดริ้วมาเราก็เลยคิดว่า มาหา เขาเรียกว่านัก breeder
ตัวน้อย
รุ่นยาวตัวน้อยเดี๋ยวเรามาทำความรู้จัก D&P กัน
ครับผม
แนะนำตัวแต่ละท่านเลยดีกว่าครับ ชื่ออะไรกันบ้าง
ผมเด็กชายสุปกรณ์สว่างรุ่งครับ ชื่อเล่นชื่อเพชรครับ
น้องเพชรนะครับ
ปอ
ป.5 ครับ
ป.5 อายุเท่าไหร่เอ่ย
11ครับ
11
11อะไรเอ่ย
11อะไรลูก
11 ขวบครับ
อ๋อ11 ขวบ 11อย่างอื่น
ครับ
อันนี้พี่พลอย
ชื่อพลอยค่ะ อยู่ปวช2
ครับ
อายุ
อายุ16 ปีค่ะ
16ปี
อันนี้คือ breeder รุ่นเยาว์
ครับผม
นะครับที่เราจะมาคุยวันนี้คนนี้ไม่ใช่รุ่นเยาว์ดิคนกลาง
ไม่แน่เหมือนกัน
อันนี้รุ่นใหญ่หน่อย
เป็นคุณแม่ค่ะ
ครับ
อ๋อ
คอยสนับสนุนเขา
ครับ
อยากเลี้ยงนกหงส์หยก
ครับ
ค่ะจากไก่จะเริ่มเลี้ยงนกหงส์หยกมีความสนใจก็เลยให้เขาได้ศึกษาและพัฒนา
ครับ
ค่ะจากเปิดดูในตลาดก่อนราชบุรีมันเป็นแหล่งที่แบบทุกคนบอกใหญ่มาก
ครับผม
คือในสื่อออนไลน์
ครับ
ในสื่อออนไลน์ใหญ่มาก
ใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะตลาดบ้านโป่งหรือทุกอย่างมีหมดพาไปดูคนนี้
ครับ ครับ
พาไปดูที่ตลาดบ้านโป่งด้วย
อ๋อ
สิ่งที่ได้กลับมาคือกรงค่ะ
อ๋อ
อุปกรณ์ค่ะ
ครับผม
ไม่ได้นกสักตัวค่ะ
เอาทำไมอ่ะ
ไม่ชอบ
อ๋อ
แต่พอบอกว่าแวะบ้านพี่ดอนได้เลยแม่
พี่ดอนนั่งเล่นอ่ะนะ
พี่ดอนนั่งเล่น
อ๋อ
ก็ไปได้ TCB ของพี่ดอนมา
ครับ
ส่วนคนนี้น้องพลอย
ครับ
บ้านพี่แจ็คได้อะไรมาไอเชื่องอ่ะไอเชื่องของลูกอ่ะ
มีชื่อด้วยนะไอเชี่ยง
แฟนซี
ไอเชื่องอ่ะ
แฟนซี
แฟนซีได้แฟนซีแล้วก็ได้อะไรนะสกายอะไรหน้าเหลืองนะ
แฟนซี
สกายบัว
สกายบูหน้าเหลืองของพี่แจ็ค
ครับ
ครับผม
พอหลังจากนั้นก็เริ่มตามหา TCB
ผู้
ตามหาตัวผู้
อ๋อคือกำลังบอกว่าอาจารย์ดอนเนี่ยแนะนำอะไรมาก็น้องเพชรก็จะตามหมดเลย
ทุกอย่างทุกอย่าง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเท้าความนึงก่อนหน้านี้เห็นบอกว่าเรื่องไก่นี่คือเรามีชื่อซุ้มสอสว่างรุ่งถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็แบบว่าตอนหลังเนี่ยเราพัฒนาไก่แล้วนะ
ไก่เหลืองหางขาวอ่ะ
เรือหางขาว แต่ตอนหลังมองว่าจะให้ลูกๆเนี่ยหารายได้พิเศษ
พิเศษ
หรือว่าหารายได้เลี้ยงตัวเองเลยนะเพราะแม่จะไม่เลี้ยงแล้วประมาณนั้น
ใช่ ประมาณนั้นคือไอ้แบบว่าค่าขนมของเล่นที่มันแปลกๆใหม่ๆ
อ่า
หาให้ไม่ทัน
ครับ
อยากจะแต่งรถมอเตอร์ไซค์
อ่า
อยากจะได้รถมอเตอร์ไซค์คุณแม่ทำงานคนเดียวไม่ทันค่ะ
ครับ ครับ
หนูต้องหารายได้เสริมค่ะ
ครับก็คือต้องมาเลี้ยงดูสัตว์เลี้ยง
ดูสัตว์เลี้ยงเพื่อ
แล้วก็เลือกนกหงส์หยกไทย
ใช่
เดี๋ยวถามก่อนทำไมถึงมาเลือกนกหงส์หยกไทยมาเลี้ยง
มัน
เริ่มจากใครเริ่มจากใคร ในครอบครัวนี้เริ่มจากใคร
เราเหมือนกับเราประชุมกันนะคุยกันทุกวัน
ประชุมเลยนะโอเค
ประชุมหลังกินข้าว
วาระแห่งชาติยังไงนะ
แล้วก็จะคุยกันบอกว่าอะไรที่ไม่เสียเวลา
ครับ
อยากได้รายได้พิเศษไม่เสียเวลา
อ่า
พอเลี้ยงตอนเช้าเสร็จปุ๊บไปเรียน
ครับ
พอกลับมาให้อาหารให้น้ำแวะดูอีกหน่อย
ครับ
ทำกันบ้านต่อ
อ๋อ
โรงเรียนไม่ไกลค่ะจากที่นี่เราเท่าไหร่นะกี่ร้อยเมตร700เมตร700เมตร
ครับผม
แต่พี่สาวนี่อยู่หอประจำ พี่สาวสมัยเลี้ยงไก่
ครับ
เป็นสายดูแล
ครับ
เจ็บป่วยพี่สาวค่ะ
อ๋
ทุกอย่างเพราะฉะนั้นก็คือเจ็บป่วยไอคนนี้ก็จะปรึกษาพี่สาวนกเป็นอย่างนี้ซุกปีกนู่นนี่นั่น
อ อ่า ครับ
เพราะเราเริ่มเลี้ยงตั้งแต่เดือนกุมภา
ก็เพิ่งเลี้ยงปีนี้เอง
ปีนี้เลยค่ะช่
ครับก็เป็นมือใหม่เลย
วงโควิดนี่เลยค่ะ
ครับ
แต่ว่าวิ่งไปหาแต่ละคนนี่รู้สึกว่าเขาจะโด่งดังกันเหลือเกิน
ทำไม
เพราะว่าอย่างคุณแจ็คเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสายนกหงส์หยกไทยสายประกวดเลย
ครับ
เราไม่รู้ทีแรกเราไม่รู้ก็ขับรถเข้าไปหาที่บ้าน พอเห็นโลโก้ที่แบบ เป็นถ้วยประกวดอ่ะโอ้โหสายประกวดพอเสร็จปุ๊บเขาก็อธิบายให้เพชรฟัง
ครับ
อันนี้ชื่อนี้สปิดนี่นี่นี่เราเริ่มไม่ get เพราะว่าเราไม่ได้ศึกษาอะไรมาก่อน
ครับผม
เราก็นึกว่าหงส์หยกเนี่ย เลือกแค่สี
อ่า
เราไม่รู้ว่ามันต้องมีปีกแบบนี้ลายแบบนี้หน้าตาแบบนี้เรียกอะไร
ครับผม
คือเขามีชื่อเรียกเฉพาะแต่ละสี
ใช่ แต่เราแบบเฮ้ยเหมือนเจอสายใหญ่อ่ะเขาอาจารย์อ่ะเหมือนกับตอนที่เราเจอนกเจอไก่อ่ะเราก็นึกว่าไก่เป็นไก่ไม่ใช่เอา
อ่า
อ๋อ
ไก่เหลืองหางขาวเป็นแบบนี้ห้าพระองค์ต้องมีแบบนี้แบบนี้
อ่า
มีรายละเอียดในตัว
รายละเอียดในส่วนของนกเราก็นึกว่านกหงส์หยกสมัยก่อนคือนกธรรมดาเฮ้ย
ครับ
เราขายกันตัวละ80 บาทสมมุตินะขำๆ
อ่า
80 บาทเท่าไหร่นะเพชรเราคำนวณกันที่
ขั้นต่ำสุดก็คือ80 บาทว่าจะหารายได้เดือนเท่าไหร่ให้น้องเพชร
80 บาท 80 บาทถ้าเกิดว่าเราได้เดือนละ 4,000 ก็ขำๆนะเพชรก็ช่วยแม่ไปได้เยอะนะเฮ้ย
อ่า แล้วถ้าพลอยได้อีกสัก
ได้อีกสักคนละ
4,000
4,000 เฮ้ยแม่เริ่มเบาแล้ว
อ๋อคือเป้าหมายอยู่แค่ตรงนั้น
แม่ก็จะ เราก็จะไปทำบ้านเราก็จะซ่อมบ้านต่อเติมบ้าน
ครับ อ่า
ส่วนแม่ก็จะต่อเติมบ้านส่วนลูกลูกก็ไว้กินขนม
ครับ
ซื้อของเล่น
แต่พอไปเจอแบบมือระดับพระกาฬของประเทศไทยเลย
อะไรประมาณนี้
ในราชบุรีนี่มีแต่พระการทั้งนั้น
200 สตาร์ ท250สตาร์ทเฮ้ย250เฮ้ยทำไมเขาสตาร์ท250สัมภาษณ์กับคุณแจ็คถามจริงของพี่ไม่ได้ออกตลาดนะคะไอตัวละ80 บาท100 120 160พี่ไม่ได้เอาไปขายตลาดพี่ขายแต่ในโลกโซเชียล
ครับผม
อ่า
กรี๊ดสิครับ แต่ละคนสมองอยู่ในนั้น
อ๋อ
ตายแล้วเขาขายกันตัวละ
คือกำลังจะหานกมาเลี้ยงตัวเราเอาไปขายตัวละ 80
ก็คือ ก่อนหน้านี้คิดแค่ 80 บาท
80 บาททีนี้
เริ่มเจอตัวละหลักร้อย
หลักร้อยเฮ้ยทำไงวะต้นทุนมาตัวละ250คู่ละ500ต่ำๆถ้าเขาขายหรือว่าตลาดมันตกทีนี้เริ่มหาในเฟซแล้วใครเขาเล่นกันมั่ง
ครับผม
ใครเขามีบอกมั่งเฮ้ยมีคุณอดามมีทางสายแปดริ้วเฮ้ยแล้วสายแปดริ้วเขามากันยังไงอะแล้วก็ดูเลยทีนี้ เฮ้ยสายแปดริ้วเขามีเป็น100ตัว400ตัวเขาขายได้ยังไงวะแบบหมดประเทศเลยแบบไม่พอขายเกิดอะไรขึ้นกับนกหงส์หยกแต่ไก่อะตอนนั้นเราเลี้ยงไก่อะเฮ้ยตัวเล็กๆออกมาตัว200เอง
ครับ
คือความคิดที่ตัวละ80 บาทนี่เริ่มเปลี่ยนพฤติกรรม
เปลี่ยนเลย ตอนนี้ก็เลยไม่ได้ตั้งเป้าให้ลูกว่าเดือนละ 4,000 แล้วตั้งเป้าเดือนละ 400,000
<laughs>
ไม่ใช่ใช่ไหม
คือเปลี่ยนใจเลยบอกว่า
ครับ
เราเริ่มทำสีสูงเพราะคุณดอนบอกว่ามันกินข้าวเท่ากันใช่ไหมเพชรเริ่มจับสีสูงวันนี้เริ่มจับสีสูงแต่คนเนี้ยยังถูกใจสีกลาง
ครับ ครับ สีหวานหวานสีสไตล์สุภาพสตรีขาย
สีกลาง หน้าเหลืองเป็นสแปงเป็นอะไร
ครับ
แต่ว่าพี่ดอนบอกว่า เรนโบว์เนี่ยมันยาก
ครับ
4ตัวอาจจะได้เรนโบว์ตัวเดียว
ครับ
พ่อเรนโบว์แม่เรนโบว์มันอาจจะหลุดมาเป็นเรนโบว์ตัวเดียว
ครับผม
ครับ
อยากกันนั้นเลยเราทำเกรดกลางไว้ก่อน
อ่า
พอเวลาคนมาบ้านเกรดกลางได้ขายก่อน
อ่า
เกรดสูงนี่เขาคนที่เลี้ยงเกรดกลางไปเนี่ย
ครับ
เขาจะมองแอบมองเรทสูงไว้
ครับ
มันคือนิสัยเราสมัยก่อน
อ่า
ครับผม
<laughs> เพราะเราเริ่มจาก250
คือ ครับ
พอเราเริ่มจาก250ใช่ไหมคะ
แล้วยังไงต่อวางแผน
พอเราเลี้ยง 250ออกไข่ได้
ครับ
มันกินข้าวเท่ากันเฮ้ยเพชรเริ่มมองขายทีนึงเท่าไหร่ลูก เราคำนวณขำๆตอนนี้บอกไปเลยตัวเท่าไหร่ 2,000 ครับ มีลูก3ตัวเราได้ทุนคืนใช่ไหม
<laughs> อ๋อ
คำนวณกันอย่างนั้นแล้วผมจะเอาเงินที่ถอนมาจากธนาคาร
เดี๋ยวนะมีเงินเก็บอยู่ธนาคารเอามาลงทุน
เอามาลงทุนนกบอกสิ
รอเท่าไหร่
บอกสิตัวนั้นน่ะ
6,000
6,000
ซื้อนก1คู่
น้องป.5 เก็บเงินเก็บเอาเงินเก็บออกมาเลย 6,000 มาซื้อนกหนึ่งคู่เอาไม่กลัวตายเหรอถ้านกตายนี่หมดเลยนะ
คุณแม่บอกว่าน้องจัดการเองไอ้นก 6,000 เนี่ย
เอาแล้วถ้านกตายทำไงอ่ะ
มา
ใต้ถุนที่แม่เอาเอง
<laughs>
<laughs>
นะ
เนี่ยคือเราเตรียมการเลี้ยงอยู่แล้วคือถ้าเราไม่ศึกษาเนี่ยเราก็ไม่กล้าซื้อที่มันราคาสูงอันนี้ถูกต้องไหมครับก็ต้องฝากไว้ด้วยสำหรับมือใหม่บางคน
ใช่ มันต้องมีพื้นฐาน
ครับ
เริ่มจากเกรดกลางๆก่อนดีกว่า
ครับผม
แล้วเราเริ่มมั่นใจแล้วว่าเราเลี้ยงรอดแน่นอน
ว่า น้องเนี่ยเอารอด
เห็นบอกว่าน้องเนี่ยไปศึกษาหาข้อมูลความรู้จากหลายกูรูเลยแล้วก็จะรู้จักสีนกได้เยอะวันนี้ต้องบอกก่อนนะคุณผู้ชมวันนี้เราจะพาดพิงหลายบุคคลนะ
กูรู้แล้ว นกหงส์หยกใน
ครับ
Facebook ที่ลงนกหงส์หยกไทยใช่ไหมของพี่ดอนก่อนนะ
ครับ
ดูไปกี่เที่ยว
ของพี่ดอนดูน่าจะ เกิน12
โอ้โหยอดวิวของดอนนี่เพิ่มมาจากน้องเพชรเลยนะดอนนั่งเล่น
ไม่ได้ต่อจากนี้ไปต้องดูของหงส์หยกแปดริ้วด้วย
เพราะว่าเขาจะ
ดูอะไรเดี๋ยวผมถามนึงดูอะไรดูทำไมดูของพี่ดอนเยอะจังหลายรอบเพราะอยากรู้เรื่องอะไร
สายพันธุ์
ตอนแรกไม่รู้จักนกหงส์หยกแปดริ้วแล้วก็ไปศึกษาที่
ครับ
พี่ดอนเขาฝากช่อง
อ๋อ
ของดอนนั่งเล่นฟาร์มเลยก็กดไปดูมั่ง
พี่ดอนเขาพูดอะไรเราชอบอะไรเราฟังเขาหลายรอบเนี่ยเราอยากรู้เรื่องอะไรจากพี่ดอนเดี๋ยวถามนิดนึง
อยากรู้เรื่องว่านอกจากสายพันธุ์ที่พี่ดอนพูดเนี่ยมันมีสายพันธุ์อื่นอีกไหม
แล้วดูจบไป12รอบนี่ได้อะไรมาบ้าง
ได้ ลวดลายแล้วก็สีหน้า
ฟังจากอาจารย์ดอนในคลิปเลย
นั่นแหละค่ะ
ไม่คิดว่าอาจารย์ดอนโม้บ้างเหรอ ฮะคิดไหมอาจารย์ดอนโม้
<laughs> มองมาแม่
ไม่ใช่อ่ะก็คือมีอะไรอันไหนลองพูดแบบไม่ต้องดูนกได้มีชื่ออะไรบ้างอ่ะอันไหนลองไล่ให้ฟังหน่อย
ที่จำได้ที่จำได้
มี เลซีดสแปงเกิล
recessive เดี๋ยวถามนี่ recessive เนี่ยลักษณะที่เราสังเกตเบื้องต้นเป็นอะไรอ่ะ แตกต่างจุดแตก
ลา ย
ลาย
ไม่อยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อน
ลายกระจายไปครับแล้วอะไรอีก
เขาสอนในนั่นเขาสอนแค่ลวดลายว่ามันเป็นลวดลายแบบนี้
อย่างนั้นต้องไปบอกเขาบอกให้
ให้แปดริ้วให้แปดริ้วให้แปดริ้วทำมั่ง
อาจารย์ดอนเนี่ย อ๋อ <laughs> ส
<laughs>
อนบ้างอ่ะแล้วอะไรอีกrecessive อะไรอีกต่อไป
spangle
spangle ดูไง
spangle เขาบอกว่าดูเป็นแบบ ลายเส้นมันจะลายเส้นขอบๆมีสีเหลืองสีดำสีขาวประมาณ
ครับแล้วอะไรอีก
แล้วก็ opaline opaline คือลายหยาบ
ครับแล้วหยาบเป็นยังไงเขาบอกไหม
ลายหยาบลายจะไม่ขึ้นหัว มี แค่ปีกกับแล้วตรงด้านหลังจะเป็นตัว V
แล้วอะไรอีก ละ
normal
ครับมี normal ด้วย
normal เป็นลายละเอียด
ครับผม
ขึ้นไปยันหัว
ครับ
แล้วก็ มี FBG
APG โอ้โหนี่
ย่อมาจากอะไร FBG
Full Body Color Grading
โอ้โห แล้วมีสีอื่นไหมที่ชอบเราชอบสีอะไรนกที่เราไปดูมาแล้วเราศึกษามาเนี่ยเราชอบสีอะไรมากสุด
อาจจะเป็นสีเข้ม
สีเข้มอะไรก็ได้ใช่ไหมแต่ขอให้มันสีเข้ม
ใช่
บอกไปสิตาแดงอ่ะเพิ่งไปเอามา
อ๋อ fallow เลยใช่ไหมอยากได้ fallow สีเข้ม เท่าไหร่ล่าสุดคุณแม่บอกไปซื้อมา fallow เท่าไหร่เอ่ย
6,000
6,000
รวมค่าน้ำมันอีก 2,000 ก็ 8,000
โอ้โห นี่แม่เขาคิดต้นทุนเสร็จสรรพเลยเดี๋ยวแม่เขาจะขอถอนทุนคืน และคาดหวังเนี่ยจากตอนแรกที่เราเริ่มต้นมองว่าตัวละ80จะหารายได้ครั้งเดือนละ 4,000 ให้ตัวเองตอนนี้ต้นทุนมันขยับขึ้นแล้วแม่ก็ลงทุนเพิ่มเนี่ย เราตั้งเป้าหมายยังไงบ้างจะเปลี่ยนเป็นเท่าไหร่ต่อเดือนเพิ่มขึ้นไหม
เพิ่มขึ้นตัว
แล้วเดือนหนึ่งอยากได้เดือนละกี่บาท
เดือนหนึ่งอยากได้แม่ตั้งเป้าว่าเดือนละ10,000
เดือนละ10,000คนเดียวเหรอ
ไม่ทั้งเรา
อ๋อทั้งเราเดือนละ10,000อ๋อผมว่าเป็นไปได้นะตอนนี้มีทั้งหมดอยู่ประมาณกี่กรง2คนรวมกัน
สองคนรวมกัน15ป่ะเพชรประมาณ15 คู่
15 คู่
15
15 คู่
15 10
คู่ 30 ตัว
แต่ว่า บางซันแนะนำให้ใช้ระบบวน ให้ตัวเมียพักบ้าง แล้วก็ตัวผู้
อ่า
เอ้ยตัวเมียวน
ครับผม ตัวผู้ยืนพื้น
ที่ นี่คือเขาเรียกว่าอะไรนะได้ความรู้จากทางนกหงส์หยกแปดริ้ว
อ่า
แต่ส่วนของบังเลสเนี่ย เราได้มาตรงที่ว่าพอเวลาเราให้นกเนี่ยเขาทำรังเนี่ยก็คือให้ตัวเมียพัก
ครับ
เหมือนกับของทางนี้
ครับ
ค่ะ แต่ว่าของบังซันได้ในส่วนของ ผลไม้
ครับ
คือเข้าไปเนี่ยเจอส้มเลย
อ๋อ
ส้มให้กินนะคะ ไม่ใช่ส้มหล่น
ครับ ไม่ได้ส้มหยุดด้วย
ส้ม ไม่ใช่ส้มหยุดด้วยส้มให้นกกินเลยโอ้โหบอกเฮ้ยเขาให้ส้มสดเว้ยเราเคยเห็นแต่ให้เป็นเม็ด
ครับ อ่า ครับ
อ๋อ
ให้เป็นไอ
อาหารอัดเม็ด
เม็ด อาหารนั่นเม็ดแต่ว่าเราก็ไม่ได้ขายอะไรนะแต่ว่าเฮ้ยส้มสดนี่มันใช่
อาหาร ครับ
ครับผม
แล้วทางบางเล็กก็บอกว่าถ้ามีพวกหญ้าพวกอะไรอย่างเงี้ย ให้นกกินได้แล้วอีกท่านหนึ่ง
ครับ ครับ
ที่อยู่สิงห์บุรี
ครับประธานพบสิงห์บุรี
เขาบอกเรื่องข้อขา
ครับ
ครับผม
ซึ่งตรงใจแม่ตอนแรกแม่คิดว่าจะไปเอาไอ้ก้านลูกโป่ง
อ๋อครับผม
มาหั่น
แล้วทำไง
เปล่าค่ะ สั่งเลยค่ะ
สั่งใครอ่ะ
สั่งทางคุณอดัมเนี่ยค่ะ
อ๋อผมอดัมนี่ทำห่วงด้วยเหรอ
ไม่รู้ว่าคุณอดัมสั่งใครอีกทีอ่ะ คือจริง
<laughs>
ๆ แล้วว่าที่ติดต่อคุณอดัมเพราะเรื่องห่วงนกก่อน
ครับผม
อ่า
พอติดต่อเรื่องห่วงนกอ้าวลองถามที่ TCB หาที่ไหน เพราะว่าหาในราชบุรีแล้วตัวเมีย
อ่า ครับครับ
คนนั้นติดจอง คนนี้ไม่มีแบ่ง
ครับผม
เลยต้องวิ่งไปหา คุณอดัมแนะนำให้ไปหาทางแปดริ้ว
ที่ ครับ
ครับ
ให้
ข้ามฝั่งไปบ้าง
ข้ามฝั่งไปเลย
ได้ไหมได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้
ครับผม
ค่ะได้ของทาง
อ๋อ
บังเลสมาเป็นสปีด
ครับ
TCB แต่
ครับ
ครับผม
รู้สึกเกรงใจมาก เพราะว่าล้วงจากลังมาให้เลย
อ๋อ
เอาพ่อพันธุ์มาให้
พ่อพันธุ์มาให้แล้วแม่นกเนี่ยกำลังติดกกอยู่
อ่าค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
กกไข่
กำลังติดกกอยู่ ก็แบบ
ครับ
เกรงใจแล้วก็แถมมาให้เยอะด้วย
ครับผม
เดี๋ยวตะกี้ผมแทรกโฆษณานิดนึงนะอดัมรับทำห่วงขานะครับนกทุกชนิดละกันนะครับมีอะไรก็ติดต่อมาที่เฟซได้
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวผมถามนิดนึงในเรื่องของที่เราพูดชื่อกันหลายหลายคนเดี๋ยววันนี้เราพาดพิงเดี๋ยวต้องนิดนึงว่าเราพาดพิงในด้านบวก คืออยากจะถามเอาใครเดี๋ยวน้องเพชรน้องพลอยใน
อันนี้
น้องพลอย
ผู้หญิงมั่งแล้วกันเดี๋ยว
น้องพลอยบ้าง ในบรรดาที่วงการนกหงส์หยกเนี่ยที่เราไปศึกษาหาข้อมูลอยู่เนี่ย
หงหยก
รู้จักใครบ้างชื่ออะไรบ้างไหนลองแนะนำสิมีที่ทั้งที่ไปแล้วแล้วอยากไปไหนลองบอกเพื่อนๆนิดนึง
ตอนนี้อยากไปเราอยากไปหาคุณเน็ต
อ่า
คุณเน็ตเพราะว่า คุณเน็ตเนี่ย
เดี๋ยวตรงนี้คนนี้น้องพลอยใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะคุณแม่
อ๋อนี่คุณแม่นะผมก็นึกว่าน้องพลอย
อะ
เดี๋ยวสับสนเดี๋ยวสับสน
เอ้าหนูไม่รู้จักใครเลย
ผมมาเริ่ม
คุณโดก็ยังไม่เคยไปแต่นกคุณโดเนี่ยน่าจะเป็นสายของ
ครับ ครับ
น้องเพชรเพราะว่า
อันนี้คืออยากจะไปอยู่แล้ว
อยากจะไปแต่ว่ามีเขาน่าจะเป็นสาย follow เยอะเพราะเห็นลงในคลิปเนี่ยมีแต่
ครับผม
follow
ครับเดี๋ยวผมยังไม่แน่ใจตอนนี้คุณแม่เปลี่ยนชื่อเป็นน้องพลอยแล้วใช่ไหม
น้องพลอยเนี่ยค่ะเขาจะเป็นลูกตามไปตามแล้วไม่นั่งเฝ้าแล้วก็ไปนั่งเล็ง
อ๋อ เก็บข้อมูล
เก็บข้อมูลพอสุดท้ายก็ได้นกกลับมาทุกรอบ
อ๋อก็คือต้องช่วยกันทำ
ค่ะเราคำนวณว่าอะไรนะ มี5ขาย3เก็บ2
อ๋อ
สูตรเลยค่ะ
หมายถึงว่าลูกนกมี5
ถ้านกลูกนกมี5ขาย3
เก็บ 2
เก็บ 2
ครับ
ถ้ามี3ขาย1เก็บ2
โอ้นี่วางแผนเยอะเลยนะโอ้นี่หลาย step นะอันนี้เป้าหมายเบื้องต้นและความฝันเอาของน้องๆดีกว่าว่าเป็น นักพัฒนารุ่นเยาว์เนอะของซันเนอะความฝันนี่ตั้งเป้าหมายกับเรื่องของนกหงส์หยกยังไงบ้างไหนบอกเพื่อนๆพี่ๆหน่อย
ครับ
อยากได้ follow สีมิ้นท์สีสูงสีหวาน
สีทำเองด้วยใช่ไหมอยากได้นี่หมายถึงว่าทำให้ได้ด้วยตัวเองนะไม่ได้ซื้อมานะ
เอ๊ะสูงสุดเห็นบอกว่าอะไรนะบอกแม่ว่าจะหิ้วไปประกวดไหมเหรอ
ใช่
อยากมีนกไปประกวด
อ๋อ
ครับ
ทำจากตัวเอง
อ่าอ่า
ผลิตจากตัวเอง
นี่ เราก็ใส่ห่วงขาชื่อ D&P ถ้าสมมุติว่าติดรางวัลนี่นะเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปให้อีกรอบหนึ่งรอบนี้เหมือนกับเราแนะนำตัวฟาร์มน้องใหม่ที่เราเดินทางมาจังหวัดราชบุรีก็แวะเที่ยวกัน
ราชบุรีครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็ชื่อกูรูหรือว่าผู้ที่เราไปพาดพิงเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปเกือบหมดแหละ <laughs> ใช่เวลาไม่พออาจจะไม่ทัน
<laughs> เวลาอาจจะไม่พอ ถ้าอยู่ราชบุรีนี่ต้องค้างคืนนะ
นะครับ <laughs> มีอะไรอยากมาฝากเพื่อนๆมือใหม่วัยเดียวกันบ้างว่า มาให้มาเลี้ยงนกมีอะไรอยากจะพูดถึงไหม
ศึกษาให้รู้เยอะ จะได้เลี้ยงได้เพาะพันธุ์นกดี
ศึกษาให้เยอะ
เอามาขาย
เพาะพันธุ์นกดีจะมีความสุขไหมรักไหมรู้สึกยังไงบ้าง
มีความสุขกับ การเลี้ยงนกด้วย
นี่ แล้วคิดว่า ฝากให้เขามาอุดหนุนเราด้วยในอนาคตอย่าลืม D&P นะเดี๋ยวมีนกดีเนี่ย follow ตัวละ 3,500 เอง ใช้คำว่าเองได้ไหม เพราะต่อไปเนี่ย
<laughs> อาจจะสูงกว่านี้ใช่ไหมคะ
ราคาตลาดนี่ตอนนี้โอ้โห follow ราคาไปแตะเป็นตัวละเป็นหมื่นแล้วบางตัวบางสี ต่อไปทำให้ได้นะเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันอีกแต่ว่าวันนี้เราให้ชมภาพนกเล็กน้อย
ค่ะ
ครับผม
นะครับ สุดท้ายละน้องพลอยมีอะไรจะฝากไหม คุยน้อยกว่าคุณแม่อีก
ใช่ใช่เดี๋
นะ
<laughs>
ยวให้น้องพลอยพูดถึงว่า
เพราะ
ประโยชน์จากการเลี้ยงนกหงส์หยกดีกว่าได้ประโยชน์อย่างไรบ้าง
ครับ ได้
อ่า
ประโยชน์จากการเลี้ยงนกหงส์หยกเราได้อะไรจากการเลี้ยงนกแล้วก็เราศึกษาเรื่องนกหงส์หยกบ้าง
อ่า อ่า
ก็มีความสุขกับสิ่งที่ทำค่ะ แล้วก็ได้รายได้เสริม
ครับ
ครับผม
นี่สำคัญเลยเพราะเราไม่ได้ไปแบบว่าทำให้แม่เดือดร้อนเรามีรับผิดชอบด้วยตัวเอง
อืม ใช้
ค่ะ
นะครับ
เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยครับ
ครับสุดท้ายอีกอันสุดท้ายละครับ
ต้องบอกว่า
D&P D&P นี่ย่อมาจากอะไรเอ่ย
ได
เนี่ยค่ะ
ไดคือไดมอนด์
D คือ diamond แปลว่าเพชร
ดี
ไดมอนด์
อ่าครับผมก็คือเป็นชื่อน้อง
ค่ะ
แล้ว P ครับ
อ่า
ก็พลอยค่ะ
พลอย
D diamond เพชร P ก็พลอยนะครับจำไว้นะครับ คู่แข่งหน้าใหม่ในวงการนกหงส์หยกไทยในอนาคตเตรียมไว้เลยพี่ๆที่พูดพาดพิงชื่อไว้เนี่ยเดี๋ยวเจอน้องนกบ้านนี้เนี่ยได้หนาวกันแน่ในอนาคตคุณแม่มีอะไรอยากจะฝากเพื่อนๆบ้าง
<laughs> ก็อยากจะบอกว่าจากเด็กๆที่เขาเคยเล่นเกม
ครับผม
ค่ะปิดเทอม5 เดือนที่ผ่านมา น้องก็คือแบ่งเวลาทั้งเล่นเกมเลี้ยงนกเลี้ยงสัตว์
ครับ
ค่ะคิดว่าได้ประโยชน์มากกว่าที่จะเล่นเกมทั้งวัน
ครับ
ค่ะอันนี้ขอฝากกับผู้ปกครองคนอื่นด้วย
ครับผม
ครับ
ค่ะให้ส่งเสริมด้านอื่นบ้าง
ครับ
ครับนี่ถือว่าน้องๆก็ศึกษาจริงๆนะมี
ค่ะ
ครับผม
ความรู้มีอะไรที่จะมาแก้ปัญหา
ครับ
นะครับหรือถ้าติดปัญหาอะไรเนี่ยก็ไปหาอาจารย์ดอนตลอด
ครับผม
เพราะว่าอันนี้เขา FC อาจารย์ดอน
ใช่อยู่ไม่ไกลกันก็สามารถ
ครับอาจารย์ดอนแวะมาเยี่ยมบ้างนะวันนี้ก็ถือว่ามาแนะนำน้องใหม่ในวงการแล้วก็เป็นรุ่นยาวรุ่นเล็กเลยในอนาคตอาจจะเห็น
ครับผม ใช่ครับผม
อายุ 11 12เนี่ยได้รับถ้วยรางวัล
ครับผม
ที่สำคัญในวงการนกหงส์หยก
ใช่ครับ
นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หงส์หยกแปดริ้ว
ครับผม
แล้วก็ อย่าลืมติดตามช่อง AdamTeeSib ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วขอบคุณ
ใช่ครับ
ครอบครัว D&P ด้วยครับขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สแฟกนัมมอส มอสนำเข้าจากออสเตรเลียดูดซับน้ำได้ดีกักเก็บความชื้นดีนำมาแช่น้ำใช้ปลูกพืชทุกชนิดที่ต้องการความชื้นต้นกล้าไม้ทุกประเภทกล้วยไม้1กิโลกรัม 950 บาท
หรือติดต่อ
064-949-6556 ช่อง YouTube และร้าน AdamTeeSib ใน Lazada จ้า